อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า CB หกห้าศูนย์ F นะครับผมคันนี้ปีคศสองพันสิบเจ็ดแท้ รถบ้านมือเดียวนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัว LED แล้วนะครับ นี่ครับ รถบ้านมือเดียวยางหน้าหลังเต็มเลยเหลือเลยนะครับมาพร้อมท่อ full slip on นะครับผมลั่นๆนะครับ ยางเต็มนะครับท้ายสั้นครบเบาะแต่ง ครอบถังเป็นคาร์บอนนะครับ โช้คเป็น Ohlins นะครับผมตัวนี้ได้โช้ค Ohlins นะครับของแต่งครับ รถรวมๆสวยนะครับ คันนี้เลขไมล์ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับไมล์แท้ไม่มีกอนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง ประมาณนี้นะครับผมคันนี้ราคาที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับผม รถสวยขี่ดีนะครับเล่มครบโอนกุญแจสองดอกครบนะครับ ประมาณนี้นะครับรูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ